สวัสดีตอนเช้าๆครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ ตอนเช้าก็ ตื่นมาก็ สดน้ำร้อนเลยเนาะ <laughs> สดน้ำอุ่นเลยเนี่ย กินกาแฟครับตื่นเช้ามาก็กินกาแฟเลยเนาะ อุ่นท้อง อุ่นปาก ตอนเช้า ชีวิตประจำวันเนาะ มาแอบดูตั๊กแตนเหมือนเดิมครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็แบบนี้แหละครับเนี่ย ต้องกินกาแฟร้อนๆ อุ่นอบอุ่นร่างกายเนาะตื่นเช้ามา แล้วมาแอบดูตั๊กแตนกินเหยื่อด้วยกินอาหารด้วย ใส่ใบตองไว้เมื่อวาน มันกินเก่งจังเลยคืนเดียวเนาะ เกือบจะหมด ตั๊กแตนก็ลอกคราบเรื่อยๆครับ เอาตัวที่ ลอกคราบก่อนลอกคราบหลัง ลอกคราบ ไม่อันนั้นไม่พร้อมกันเนาะ เพราะว่ามัน กินกินอาหารต่างกัน บางบางตัวก็กินเก่ง บางตัวก็กิน ไม่ทันคนอื่นเขา แล้วมันโตช้า มันโตช้าเลยก็เลย มันกินมันมันลอกคราบ มันลอกคราบทีหลัง นู่นมันลอกคราบไปเรื่อยๆ บางตัวก็ลอกคราบแล้ว ก็เลยหัวก็เริ่มโตโตขึ้นโตขึ้น อายุได้เก้าวันแล้วเนี่ย นับตั้งแต่ ฟักไข่เริ่มแรกเนาะเราก็ถ่ายคลิปมาเรื่อยๆเนาะ งั้นถ่ายให้ดูเนาะ กินแหลกเลย กินเยอะนะเนี่ย กินทั้งคืน อันนี้ก็กินทั้งวันอีกเนาะ กินทั้งคืนกินทั้งวัน บางตัวก็ขึ้นข้างบนแล้วนู่นรอแดดอยู่ตรงนู่น รอแดดอยู่บน บนมุม ตรงนี้ก็กินเหยื่ออยู่ ตัวเล็กๆตัวไม่เยอะหรอกเนาะ มองอย่างเงี้ย เวลามันโตอ่ะ โอ้โห คักคักคัก อายุได้เก้าวันแล้วเนี่ย หัวเริ่มโตแล้วเก้าวัน อย่าเพิ่งหนีนะได้ยินเสียงไม่ได้กระโดดเลย ต้องค่อยๆเปิดอ่ะเสร็จ เนี่ย โอ้โหกระโดดดิ กินเหยื่อไป ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อยมันเริ่มขึ้นแล้วนะ มันขึ้นไปอัปเดตแดดยังไม่ออกเลย เพิ่งมาหกโมง หกโมงครึ่งเอง หกโมงเช้า กัดกินกันแหว่งเลยคืนเดียว มองไม่เห็นแล้วมั้งนู่นอยู่มุมนู้นอ่ะ เนี่ยมุมเนี้ยย้อนแสงให้หน่อยนะ มันเริ่มขึ้นแล้วค่ะ มันหนีจากเราที่ มันอายกล้อง ครับ เวลามันออกมาให้เห็นเนี่ย ยังเยอะเลยนะ เวลามันออกมาให้เห็นก็แบบนี้แหละครับ สัตว์เลี้ยงน่ารัก แบบนี้ ดูไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ทุกคนตามชมคลิป นี่ขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย บางตัวก็ลอกคราบแล้วเนี่ยนี่คราบของมันเนี่ย นี่คราบเนี่ย เวลามันลอกคราบก็จะกลายเป็นตัวอ่อนทันที เนี่ยในคราบมันยังไม่ได้กินคราบ มันยัง นี่คราบมัน อันนี้คราบเหมือนกัน มันลอกคราบแล้วมันจะกลายเป็นตัวอ่อนแบบเนี้ยมันไม่หนีมันไม่กระโดดเลย เพราะว่า มันยังอ่อนอยู่ ตัวเนี้ยเนี่ยคราบของมัน กลายเป็นตัวอ่อน นี่ นี่คราบ นี่ก็คราบเหมือนกัน ตัวเริ่มโตแล้วอายุได้เก้าวันแล้ว อันนี้หัวโตแล้วเนี่ย ลอกคราบ <coughs> ลอกคราบเรื่อยๆลอกคราบ ก่อนหลังก็ โต เหมือนกัน อันนี้ก็ ลอกคราบเหมือนกันเนี่ย นี่แหละ เจ็ดวันแล้ว ลอกคราบตั้งแต่หกวันขึ้นไปเนาะ อายุได้หกวันขึ้นไปมันจะลอกคราบเนี่ยนี่ คราบของมัน <coughs> อันนี้มันออกแล้วมากเนี่ย อืมกินเหล็กเลยดู กินจนใบใบตองแหว่งเลยนี่ โอ้โหมันกินเป็นตัวหนังสือ <laughs> เป็นจุดๆเลย กินด้วยกินอะไรกิน นี่ดูดูมันกินครับ กินทั้งคืน อาจจะหมดนะวันนี้เนี่ย ถ้ามันกินทั้งวันอีกอาจจะหมดนะใบตองเนี่ย ขนาดตัวเล็กนะเนี่ย อันนี้ตัวที่ ฟักแล้วเรายังไม่กล้าปล่อย เพิ่งได้สามวันนี้แหละ เพิ่งได้สามวันนี้ เราก็ยัด อาหารให้มันอยู่ข้างล่างนู่น เรายัดอาหารไว้ข้างล่าง นี่ครับ เรายัดให้มันกินอยู่ข้างใน ยัดให้มันกินอยู่ข้างใน ตัวมันยังเล็กอยู่ ดูกระโดด กิน กินทั้งวันทั้งคืนอยู่นี่แหละ มันก็ออกด้วยมันออกจากถุงมันอยู่ข้างนอกด้วย เดี๋ยวเอาออกเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาออกครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกไป ยังไงมันก็ต้องออกอยู่แล้ว สองอ่อนนี่ดูดูมันกิน เนี่ย โอ้โหกัดกิน ตัวอ่อน รุด ครับเปิดไว้อย่างนี้แหละเนาะให้มันค่อยๆออกเพราะว่าตัวมันยังเล็ก นะมันค่อยออก ก็ออกมาเรื่อยๆ เริ่มขึ้นแล้ว นี่เริ่มขึ้นอยู่นี่ เริ่มขึ้นมาอาบแดดแล้วยังแดดยังไม่ออกเนาะ แค่นี้แล้วครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม เข้าฝากไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เลี้ยงตั๊กแตนมือใหม่หัดเลี้ยง ตั๊กแตนร้อยตัวก็ได้ ก็ได้ไข่มาฟักก็ได้ขนาดนี้แล้วครับ ได้มาสองคอก คอกเล็กคอกใหญ่ครับ มุมนี้สวยนี่ นี่ สวยงามมากเนี่ยอย่าเพิ่งกระโดดเลย นี่ใส่มุมนี้ นี่ อืม สวัสดีครับ